เทคนิคของโบที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ เราซื้อลิ้นชักแบบนี้ใส่เข้าไปวางใต้ซิงค์เลยค่ะสำหรับทิปทำยังไงให้ครัวไม่รกนะคะ EP 2 นี้จะพูดถึงเรื่อง วิธีการจัดเก็บซิงค์อ่างล้างจานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ซึ่งจุดแรกที่เราจะมาพูดถึงกันเลยนะคะ นั่นก็คือจุดใต้ซิงค์อ่างล้างจานค่ะ เพราะว่าใต้ซิงค์อ่างล้างจานเนี่ยปกติแล้วมันคือแดนสนธยาค่ะ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นของอะไรก็ไม่รู้ที่วางแบบวางทับซ้อนกันยัดยัดมีอะไรยัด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 ลงไป แล้วพอถึงเวลาจะหาของก็ มันอยู่ตรงไหนนะ ค้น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 ลื้อลื้อลื้อก็จะหยิบของนะคะ แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ ไม่อยากจะเข้าไปจับอะบางทีก็มีกลิ่นมีแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเราควรต้องจัดให้เขาเนี่ยหยิบใช้ของง่ายนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านถูกสุขลักษณะนะคะ ซึ่งเทคนิคของโบที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือ เราซื้อลิ้นชักแบบนี้ใส่เข้าไปวางใต้ซิงค์เลยค่ะ อันนี้เป็นลิ้นชักที่แบบจริงๆแล้วมันยกออกมาได้ อันนึงเนี่ยราคาน่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทจะไม่ได้ละ อันนี้เนี่ยมันเป็นลิ้นชักที่นี่ สามารถเปิดแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งมันทำให้เวลาที่เราหยิบของเนี่ย เราเห็นได้ทั้งหมดว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้าง มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย เราจะหยิบอะไรก็หยิบง่ายว่าเราก็วางของสำรองเป็นพวกน้ำยาล้างจานสกอตไบรท์สำรอง พวก refill น้ำยาล้างมือน้ำยาล้างจานอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยหยิบใช้ง่ายนะคะ ด้านล่างเนี่ยเราก็อาจจะใส่แบบพวกอย่างบางคนซักผ้าในบริเวณครัวด้วย แล้วก็ใส่น้ำยาซักผ้าได้นี่นะคะ น้ำยาซักผ้าบุญสะอาดของเพื่อนโบเองโปรโมทซะเลยนะคะ <laughs> แล้วก็แบบน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงพวกน้ำยาอันนี้เป็นน้ำยาถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาจัดใส่ตรงนี้ได้นะคะ ที่เหลือข้างๆเราก็วางตรงนี้ให้เป็นระเบียบได้ ซึ่งชั้นแบบนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมี2สีนะ มีสีขาวแล้วก็สีดำมี2ไซส์ อันนี้เป็นไซส์เล็ก อันนี้มันกว้างประมาณ 21 เซน แต่มันจะมีไซส์ใหญ่กว่าประมาณเนี้ย ไซส์ใหญ่มันจะประมาณเท่านี้ 28 เซนนะคะ ก็สามารถเลือกได้ ชั้นแบบนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใส่ใต้ซิงค์อ่างล้างมือในห้องน้ำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้โบจำลองให้ดูนะเนี่ย สมมุติอันนี้ถ้าเราใส่ใต้ซิงค์อ่างล้างมือใช่ไหม เราก็จะสามารถใส่พวกแบบ shower cream น้ำยาสระผม น้ำยาแบบ conditioner ครีมนวดผมได้นะคะ โฟมล้างหน้า หรือว่าสบู่อะไรที่เกี่ยวข้องกับพวก เวลาเราใช้ในห้องน้ำเช่นพวกครีมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็สามารถใส่ให้มันแบบเป็นระเบียบได้เลยนะคะอ่ะ ดูตรงนี้ อันนี้เห็นว่าใต้ซิงค์ของโบอ่ะจะมีติดเครื่องกรองน้ำดื่มไว้นะคะ มันก็จะเชื่อมโยงกับด้านบนว่าเราจะทำยังไงให้บริเวณบนซิงค์เนี่ยมีความเรียบร้อยด้วย คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใต้ซิงค์เรามีเครื่องกรองน้ำดื่ม บนซิงค์เนี่ยมันจะต้องมีก๊อกเล็กๆยื่นออกมาสำหรับให้เราเปิดน้ำดื่มที่ผ่านเครื่องกรองน้ำมาแล้วใช่ไหมคะ แต่เพื่อให้ครัวมันเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็เลือกซื้อใช้เป็นก๊อกแบบที่มี2หัวเลย คือมีหัวเล็กสำหรับ อันนี้คือสำหรับเปิดน้ำดื่มดื่มได้เลย อันนี้นะคะ น้ำเอาไว้สำหรับดื่มได้เลยเป็นน้ำกรอง ส่วนก๊อกใหญ่เนี่ยก็เป็นน้ำประปา ทำให้เราไม่ต้องมีแบบว่าหัวเล็กขึ้นมา หรือว่าเราไม่ต้องมีอย่างบางบ้านอย่างเงี้ยเป็นเครื่องกรองน้ำที่วางบนเคาน์เตอร์ มันก็อาจจะแบบบางที่อาจจะเคาน์เตอร์เล็กอ่ะมันไม่พอวางมันอาจจะเกะกะนิดนึง แต่ถ้าเกิดบางที่พอวางก็โอเคไปนะคะ แต่อันเนี้ยมันก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เกะกะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก๊อกน้ำตัวนี้เดี๋ยวโบจะแยกรีวิวมาอีกคลิปหนึ่งเลย เนื่องจากว่า มีคนถามเยอะมากคราวที่แล้วโบรีวิวเครื่องกรองน้ำมีคนถามเรื่องก๊อกน้ำอันนี้มาเยอะมากเลยนะคะก๊อกน้ำนี้จากร้านอะไรนะคะ ปึ้งขึ้น IG ไว้ให้นะคะลืม ส่วนไอ้นี่นะคะจากร้านอะไร ปึ้งขึ้น IG ไว้ให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่ทำให้ซิงค์เนี่ยดูไม่ค่อยเรียบร้อย แล้วก็ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะเลยนั่นก็คือจุดวางฟองน้ำล้างจานค่ะ อันนี้เป็นปัญหาสำหรับหลายบ้านมากเลย หลาย ๆ บ้านเนี่ยคือไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนนะคะ ก็วาง ริมด้านข้างบ้างแบบนึกออกไหมจังหวะที่มันแบบชื้นๆเปียกๆแล้วเนี่ยล้างเสร็จปุ๊บไม่รู้วางไหนอะวางตรงนี้ มันก็จะแบบแหมะๆนะคะ แล้วก็ชื้นๆเปียกๆแห้งไม่ดีสักพักก็เริ่มมีจุดดำๆเหมือนลาขึ้นนะคะ หรือบางบ้านหนักเข้าไปอีกค่ะ ไม่อยากวางตรงนี้เดี๋ยวดูไม่สวยนะคะ บางบ้านก็เลยเอาใส่ถ้วย แล้วก็วางไว้ในซิงค์อย่างนี้เลย เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้นะคะบ้านเพื่อน วางไว้อย่างนี้เลยนะคะ มันก็เปียกทั้งวัน มันอยู่ตรงซิงค์อะมันโดนน้ำเนี่ยเราล้างจานไปมันก็กระเด็นไปโดนนะคะ มันก็เปียกทั้งวันค่ะ มันก็ไม่มีวันได้แห้งสงสารฟองน้ำมากเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเราควรจะมีที่ตากฟองน้ำให้ถูกสุขลักษณะนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันมีหลายแบบ มีทั้งสีขาวสีดำแล้วก็มีหลายแบบมากเลยโบก็ลองใช้มาหลายแบบแล้ว โบก็เลย อันนี้ก็ เคยรีวิวไปแล้วด้วยแบบสีขาว วันนี้เลยไปลองมารีวิวแบบสีดำ อันนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าเนี่ยสมมติว่านี่น้ำมันเปียกๆอยู่ใช่ไหมเราวางไว้ใช่ไหม สักพักหนึ่งจนมันแห้งปุ๊บนะ ตรงเนี้ย มันจะมีน้ำที่เขาอะหยดลงมาจากตอนเราตากอะเราก็สามารถเอาออกมาเทได้เลยอย่างเงี้ย สะอาดง่าย และอันนี้ก็คือมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้เนี่ยคือเขาเอาไว้ตากสมมติแบบเราซัก อะไรเช็ดเคาน์เตอร์อะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราต้องการจะตากเราก็ตากตรงนี้ได้เลย สามารถตากผ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราไม่อยากวาง อันนี้เขามีตัวนี้ เนี่ยถ้าเราลอกสติกเกอร์ออกนะ เนี่ยถ้าเราลอกสติกเกอร์ออกนะ มันสามารถแปะผนังได้สมมติว่าแบบนี้นะ เราแปะผนังนี้นะ แล้วเราก็เอาอันเนี้ยติดยึดเข้าไปได้เลยอะทำให้ดู เนี่ยสมมติให้มันแปะแล้วใช่ไหมแล้วก็ติดยึดอย่างนี้ได้เลย อย่างบางคนเนี่ยไม่อยากวางตั้งไว้บนเคาน์เตอร์มันเกะกะ เพราะว่าเคาน์เตอร์เล็กนะคะ ก็สามารถแปะผนังได้เหมือนกันนะ นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆในการจัดซิงค์อ่างล้างจานของเรานะคะ ให้เรียบร้อย เป็นระเบียบสบายหูสบายตาที่สำคัญถูกสุขลักษณะนะคะ เมื่อฟองน้ำได้รับการตากอย่างดีนะคะ มันก็จะแห้งแล้วก็ไม่ขึ้นราไม่เปียกตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรามากเลยสำหรับคลิปหน้านะคะ ก็ยังจะเป็นทิปส์ทำยังไงให้ครัวไม่รกนะคะ แต่จะเป็นเรื่องของการเพิ่มพื้นที่จัดเก็บในครัวโดยที่ไม่ต้องเจาะผนังค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ จะใช้อะไรเนี่ย ต้องมาติดตามชมนะคะ คลิปหน้าค่ะ